สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ วันนี้เราก็มาป้อนหญ้านะคะ ของคุณแม่ปริมนะคะ แม่ปริมก็หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ของคุณแม่ก้อยนะคะ ก็สองร้อยคะแนนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตาพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ พลายบัวทองก็ทั้งเหน็บทั้งกินด้วยแม่จ๋า ก็ขอบารมีพระคุณประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ปริมและคุณแม่ก้อยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะแม่จ๋าร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ สาธุสาธุค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่รักพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ เอ็นดูน้องช้างนะคะ ได้ทานนะคะ เสริมบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะคะ ช่วงตกมันนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทั้งเหน็บทั้งกินนะคะพี่พลายบัวทองแม่ทั้งเหน็บทั้งกิน สายเหน็บนะคะพี่พลายบัวทอง ถ้าไม่เหน็บไม่ใช่พี่พลายบัวทองเด้อแม่แม่ ถ้าไม่เหน็บไม่ใช่พี่พลายบัวทองนะคะพี่พลายบัวทองต้องได้เหน็บด้วยนะคะเหน็บด้วยกินด้วยนะคะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่พลายบัวทองช้างพิการขานะคะ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าที่รักและเอ็นดูพี่พลายบัวทองนะคะ น้องก็ กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ฮะ หมอ กันมุจูฮะ กันมุจูเออ ไหนลอยนะมันได้ไหมสิ ไหนลอย นอนจุกลอยให้ตัว มวยก็ไอ้แจ้มมาไอ้ไอ้ซ่อมมันเน่ากับพื้นไอ้ซ่อม ไอ้ซ่อมไม่ลอย ก่อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ